เคยเป็นกันไหมครับข้าวผัดจานอร่อยที่กินเหลือไว้เมื่อวานพอเอามาอุ่นกินอีกทีวันรุ่งขึ้นกลับป่วยซะงั้น เอ เรื่องแบบนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะมีชื่อเรียกเฉพาะของมันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เรียกว่า Fried Rice Syndrome กันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะ เราเอาของเหลือจากมื้อที่แล้วเนี่ยมาอุ่นกิน ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะ กลิ่นก็หอม รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมเลย แต่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น อ้าว ป่วยกระทันหันซะแล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์แบบนี้แหละ ที่จู่ๆก็รู้สึกคลื่นไส้ อยากจะอาเจียน หรือไม่ก็ท้องเสียขึ้นมาซะเฉยๆ ทั้งๆที่ก็หาสาเหตุไม่เจอเลยนะ แล้วเราก็มั่นใจมากว่า เฮ้ย เราอุ่นอาหารจนร้อนจี๋แล้วแท้ๆเวลาเจอแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะโทษอะไรครับ โทษเนื้อสัตว์ สงสัยไม่สดแน่ๆ หรือว่าซอสจะบูดหรือเปล่า ใช่ไหมครับ แต่ที่มันน่าแปลกใจก็คือว่าในหลาย ๆ เคสเลยนะ ผู้ร้ายตัวจริงกลับเป็นอะไรที่ดูแบบ ไม่มีพิษมีภัยที่สุดเลย ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดหรอกก็คือข้าวธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละ เอาละครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับไอ้เจ้าตัวการที่ว่านี่กันดีกว่า ตัวร้ายที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่เป็นต้นตอของอาการป่วยปริศนาทั้งหมดนี้เลย ชื่อของมันก็คือ Bacillus cereus ครับ มันเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเจอได้ทั่วไปเลยนะ ในดินในฝุ่น ซึ่งก็หมายความว่ามันมีโอกาสปนเปื้อนมากับข้าวสารของเราได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ปกติมาก ๆ เลยครับ แต่ความพีคของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเจ้าแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยมันฉลาดมากๆ พอเจอความร้อนสูงๆ ตอนที่เราหุงข้าวใช่ไหมครับ มันไม่ยอมตายง่ายๆนะ แต่มันจะสร้างเกราะป้องกันสุดแกร่งขึ้นมาหุ้มตัวเองที่เรียกว่า endospore เหมือนเป็นชุดเกราะเลยทำให้น้ำเดือดแค่ไหนก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยค่ะ พอรอดชีวิตจากการหุงข้าวมาได้แบบชิวๆในเกราะของมันแล้วเนี่ย ทีนี้ล่ะครับ ถึงเวลาที่มันจะเริ่มปฏิบัติการของจริง และที่เกิดเหตุก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลเลย อยู่ในห้องครัวของเรานี่เอง คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทิ้งข้าวสุกไว้ข้างนอก จนอุณหภูมิมันลดลงมาอยู่ในช่วงประมาณ ห้าถึงหกสิบ องศาเซลเซียส หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าอุณหภูมิห้องนั่นแหละครับ สภาวะแบบนี้เนี่ยมันคือสวรรค์ของเจ้าแบคทีเรียตัวนี้เลย เหมือนเป็นสัญญาณปลุกให้ Spore ที่ซ่อนตัวอยู่ตื่นขึ้นมา แล้วก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ทีนี้มาดูขั้นตอนกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขั้นแรกเลย ตอนเราหุงข้าว Spore มันรอดมาได้ ขั้นที่ สอง เราทิ้งข้าวไว้จนมันเย็นลง เข้าสู่โซนอันตรายที่ว่า พอถึงขั้นที่ สาม Spore ที่หลับอยู่ก็เลยฟื้นคืนชีพ กลายร่างเป็นแบคทีเรียเต็มตัว และสุดท้ายขั้นที่ สี่ แบคทีเรียพวกนี้ก็จะเริ่มแบ่งตัวเพิ่มจำนวนแบบมหาศาลเลย พร้อมกับปล่อยสารพิษร้ายแรงออกมาปนเปื้อนไว้ในข้าวของเราครับ ยังครับความร้ายกาจของมันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าสารพิษที่เจ้าแบคทีเรียตัวเนี้ยมันสร้างขึ้นมาเนี่ยดันมีถึง สอง ชนิด แล้วแต่ละชนิดก็ออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน โจมตีร่างกายเราคนละแบบไปเลย ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูตัวแรกนะ สารพิษชนิดที่ทำให้อาเจียน ตัวนี้จะเจอบ่อยในอาหารพวกแป้ง อย่างข้าวหรือพาสต้า แต่จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือตรงนี้ครับ ความทนทานต่อความร้อนมันสูงมาก คือทนความร้อนได้ดีสุดๆ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งที่ทำให้ท้องเสียเนี่ยจะไม่ค่อยทนร้อน โดนความร้อนก็สลายไปได้ง่ายกว่าครับ และนี่แหละครับ คือประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมดเลย การที่เราเอาข้าวค้างคืนไปอุ่น ไม่ว่าจะในไมโครเวฟหรือเอาไปผัดในกระทะจนร้อนแค่ไหนก็ตาม ความร้อนน่ะอาจจะฆ่าตัวแบคทีเรียได้ แต่มันทำลายสารพิษที่ทนความร้อนสูงที่แบคทีเรียมันสร้างทิ้งเอาไว้แล้วไม่ได้เลยครับ นี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมอุ่นให้ร้อนแค่ไหน ก็ยังป่วยได้อยู่ดี พอเรารู้สาเหตุของปัญหาแล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะป้องกันมันได้ยังไง โอเคครับ งั้นเรามาดูวิธีที่ถูกต้องและได้ผลจริง ๆ กันดีกว่า ถ้าเกิดว่าจะให้จำอะไรจากเรื่องนี้ได้แค่เรื่องเดียวเลยนะ ขอให้จำเลขนี้ไว้ให้ดีครับ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ นี่คือกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดเลยนะสำหรับการจัดการอาหารที่ปรุงสุกแล้วทุกชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าวครับ หลักการมันง่ายมากๆเลยครับ ก็คือการควบคุมเวลากับอุณหภูมิ ข้อแรกเลยกฎ สอง ชั่วโมง ห้ามทิ้งข้าวสุกไว้นอกตู้เย็นเกิน สอง ชั่วโมงเด็ดขาด ต่อมาคือ ถ้ากินไม่หมดให้รีบเอาเข้าตู้เย็นทันที ยิ่งเร็วยิ่งดี แล้วถ้าอาหารมันเยอะเป็นหม้อใหญ่ ๆ แนะนำให้แบ่งใส่กล่องแบนๆ ตื้นๆ นะครับ มันจะได้เย็นเร็วขึ้น และข้อสุดท้ายอันนี้ก็ต้องระวัง เวลาไปกินบุฟเฟ่ต์ให้สังเกตดูว่าข้าวในหม้อของเขาเนี่ยมันร้อนอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันอีกสักรอบนะครับ เพื่อให้จำได้ขึ้นใจเลย สิ่งที่ต้องจำให้แม่นเลยก็คือ กุญแจสำคัญของความปลอดภัยเนี่ย มันไม่ใช่การอุ่นให้ร้อน แต่มันคือการทำให้เย็น ให้เร็วและถูกวิธีต่างหาก พูดง่ายๆก็คือ เราต้องรีบหยุดไม่ให้แบคทีเรียมันมีโอกาสเติบโตและสร้างสารพิษขึ้นมาได้ตั้งแต่แรก นั่นแหละครับ คือการป้องกันที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ ก่อนจะหยิบข้าวผัดจานนั้นในตู้เย็นออกมาอุ่นกิน ลองหยุดถามตัวเองสักนิดนึงนะครับว่า เอ๊ะจานนี้เรารีบเก็บเข้าตู้เย็นหรือเปล่านะ มันคุ้มกันจริงๆหรอที่จะเสี่ยง เพราะยังไงสุขภาพของเราก็สำคัญกว่าความเสียดายจริงไหมครับ